Good day everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ สัปดาห์ที่แล้วเรียนไปแล้วหนึ่งเรื่องในสัปดาห์นี้ เราก็จะเริ่มเรียนกันใหม่นะคะ แล้วเด็กๆอยู่บ้านเป็นอย่างไรบ้าง อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ เอาละเราจะมาเข้าสู่บทเรียนกัน ในเรื่องของอะไรไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ teacher จะสอนในเรื่องของ Seasons and weather. Seasons and weather ก็คือฤดูกาลและสภาพอากาศ ตอนนี้ในประเทศไทย นักเรียนจะเห็นเลยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีทั้งควันพิษ มีทั้งฝุ่นละออง เพราะฉะนั้นเด็กๆ ก็ต้องปรับตัวและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฤดูกาลและสภาพอากาศ เพื่อเราจะได้ปกป้องร่างกายของเราให้มีสุขภาพที่แข็งแรง เราไปดูกันค่ะว่า วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องฤดูอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงนะคะ teacher มีเพลงด้วยนะ เดี๋ยวเด็กๆมาฟังเพลงกันนะคะ ลองดูนะคะว่าเพลงนี้เด็กๆชอบไหม ร้องเป็นไหม ถ้าร้องได้ก็ร้องตามนะคะ จะมีทั้งหมดกี่ฤดู เด็กๆก็ลองเดาดูค่ะเป็นยังไงคะ เพลงจบไปแล้ว เด็กๆชอบไหม เอาละ เราจะมาสู่ในเรื่องของการเรียนรู้คำศัพท์ ในเรื่องของ Seasons and weather. Vocabulary about four seasons. คำศัพท์เกี่ยวกับฤดูสี่ฤดูมีอะไรบ้าง เด็กๆอาจจะสงสัย เอ๊ะ ทำไมคุณครูเอาฤดูสี่ฤดูเข้ามาในวันนี้ คุณครูจะสอนทั้งสองแบบก็คือของต่างประเทศด้วย แล้วก็ของประเทศไทยด้วย เรามาดูนะคะว่าประเทศที่อยู่ทางแถบเขตอบอุ่นแล้วก็เขตหนาวนั้นเขามีฤดูอะไรกันบ้างแรกเลย ฤดูใบไม้ผลิ spring spring. Repeat after teacher. Spring ฤดูใบไม้ผลิ How is the weather in spring? How is the weather in spring? เด็กๆตอบได้ไหมคะ ว่าอากาศในฤดูใบไม้ ใบไม้อะไรเอ่ย Spring ฤดูใบไม้อะไร เด็กๆตอบได้ไหม ก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ ว่าอากาศเป็นอย่างไร It's warm หรือ it is warm นั่นเอง อากาศก็จะค่อนข้างอบอุ่นนะคะ มีอะไรอีก The flowers are colorful. The flowers are colorful. เด็กๆก็จะเห็นดอกไม้สีสันต่างๆนะคะ ในฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้ก็จะสวยงาม นักเรียนสามารถดูได้ในสถานที่ต่างๆนะคะ What do you do in spring? What do you do in spring? นักเรียนทำอะไรนะคะ ในฤดูใบไม้ผลิลองคิดดู ติ๊กตัก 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 หลายคนอาจจะตอบในใจนะคะ หรือตอบออกมาไม่เป็นไร นักเรียนก็มีความคิดสร้างสรรค์สามารถตอบได้เลย เรามาดูคำตอบของครูกัน I plant the trees and flowers. I plant the trees and flowers. ปลูกต้นไม้ เด็กๆเคยปลูกต้นไม้ไหม เคยปลูกดอกไม้ไหมคะ ในฤดูนี้สามารถปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็ปลูกดอกไม้ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูฤดูต่อไปค่ะ Summer Summer Repeat after teacher. Summer Summer เป็นยังไงคะ ลูกหน้าตาน่ารักนะคะ เด็กๆเคยแต่งตัวแบบนี้บ้างไหมคะ How is the weather in summer? How is the weather in summer? เอ๊ะอากาศในฤดูร้อนเป็นอย่างไรอ่าเด็กๆลองคิดดูอ่าช่วยกันตอบนะคะ It is hot and sunny. It is hot and sunny. ร้อนยิ่งโดยเฉพาะประเทศไทยนี่ร้อนมากแล้วก็แดดจัดมากนะคะ ก็ต้องระมัดระวังอากาศเปลี่ยนไปเป็นมาอาจจะทำให้เราไม่สบายได้ นอกจากเราจะรู้เรื่องของอากาศว่ามันร้อนแล้วก็มีแดดจัดแล้ว เอ What do you do in summer? แล้วทำอะไรคะ ในฤดูร้อน What do you do in summer? ทำอะไรในฤดูร้อน เด็กๆตอบนะบางคนก็ตอบว่า I drink cold water. ฉันดื่มน้ำเย็น I eat ice cream. ฉันทานไอศครีม หรือบางคนอาจจะตอบว่า I take a bath. รีบไปอาบน้ำเลย เด็กๆอาบน้ำกันหรือยังจ้าเช้านี้ บ่ายนี้ ตอนบ่ายไม่ต้องอาบนะคะ เราอาบแต่เฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นเท่านั้น หรือใครร้อนก็สามารถอาบน้ำในช่วงบ่ายได้ค่ะ ดูคำตอบนะคะ I like to fly a kite and go to the beach. I like to fly a kite and go to the beach. ใครเคยไปเล่นว่าวบ้างเออช่วงฤดูร้อนเนี่ยเล่นว่าวได้ แต่ก็สามารถไปทะเลได้ แต่ตอนนี้เด็กๆไปทะเลต้องระวังโควิดค่ะ ระวังด้วยนะคะ เอาละ เราไปดูฤดูต่อไป ว่าฤดูต่อไปนั้นเป็นฤดูอะไร เด็กๆลองทายดู Autumn Autumn or fall ก็คือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง เอ๊ะฤดูใบไม้ร่วง เราจะแต่งกายอย่างไรนะ ไปดูภาพกันเลย นี่ค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง เห็นไหมคะ How do you think about this picture? หนูคิดว่ารูปนี้มันเป็นยังไง เห็นไหม แต่ละคนก็แล้วแต่ว่าจะทำกิจกรรมอะไร How is the weather in autumn? How is the weather in autumn? ในฤดูใบไม้ร่วง อากาศมันเป็นอย่างไรอ่ะช่วยกันคิดสิคะ เด็กๆตอบ teacher ได้ไหมอ่ะใครตอบได้คิดเอาไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวดูเฉลยคำตอบซิว่ามันตรงกับของ teacher ไหม It is cool and windy. It is cool and windy. อากาศก็ทำไมลูก ค่อนข้างนี่ทำไม ค่อนข้างหนาวพอสมควรแล้วก็มีลมด้วยนะคะ ช่วง autumn นี่มีลมด้วย The trees are yellow. The trees are yellow. ต้นไม้ก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่ามันจากสีเขียวจากกรีนก็จะเปลี่ยนเป็นเป็นสีเหลืองแล้วค่อยๆล่วงหล่นลงสู่พื้นดิน What do you do in autumn? What do you do in autumn? ในช่วงฤดูนี้ นักเรียนทำอะไรนะคะทำอะไรกัน เด็กๆทำอะไรกัน คิดเอาไว้นะคะ ในช่วงนี้ทำอะไร I like jumping in the leaves. I like jumping into the leaves. กระโดดเลยชาวต่างชาติถ้าเวลาใบไม้มันร่วงเยอะๆนะคะ มันจะเป็นกองสูงมาก แล้วเด็กๆเขาก็มีความสุขก็คือกระโดดลงไปในกองใบไม้เลย บางคนก็ไปซ่อนแอบ แต่ตอนนี้ซ่อนไม่ได้นะคะ เพราะว่าน่ากลัวนะคะ ใบไม้ในประเทศไทยมันซ่อนไม่ได้ นักเรียนกระโดดไปอาจจะไปเจอฟุตบาทเลยก็ได้ ตุ๊บเลย อาจจะเจ็บตัวก็ได้นะคะ อันนี้คือต่างชาตินะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูฤดูต่อไป ฤดูหนาว ภาษาอังกฤษว่าอะไร Winter Winter ว้าว เห็นไหมคะ In the picture there is a scarf, globes, snowman. How is the weather in winter? How is the weather in winter? ในฤดูหนาว อากาศเป็นอย่างไร เด็กๆตอบ teacher สิลูก เอ๊ะ อากาศเป็นยังไงนะ เราจะทำอะไรดี เอามาดูกัน เด็กๆช่วยตอบด้วยนะคะ How is the weather in winter? It is cold and snowy. It is cold and snowy. อากาศหนาวแล้วก็มีหิมะตก ประเทศไทยคงไม่มีหิมะตกแน่ เพราะว่าประเทศไทยอยู่ในเขตโซนร้อนนะคะ อากาศก็จะเปลี่ยนไปตลอดเวลา ในหนึ่งวันอาจจะมีร้อนหนาวและฝน แต่หิมะไม่เคยตกสักทีนึงนะคะ บางคนอาจจะเดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือของประเทศไทย แต่ก็ไปเจอไม่ใช่ snowy นะคะ อันนั้นน้ำค้างแข็งหรือที่เราเรียกว่าแมคคานิงนั่นเองนะคะ ดูนะคะว่าอากาศเป็นอย่างไรอีกนะคะ The trees have no leaves. The trees have no leaves.
ต้นไม้ไม่มีเราไม่สามารถเห็นใบไม้บนต้นไม้ได้เลย เนื่องจากว่าอะไรอาจจะมีหิมะปกคลุมอยู่นะคะ อากาศหนาวจัดๆนี่ใบไม้อาจจะไม่มีเลยก็ได้ ไม่เหมือนกับฤดูฝนนะคะ หรือฤดูใบไม้ผลินะคะอ่ามาดูต่อไปเราทำอะไรนะคะ เราจะทำอะไรในช่วงของฤดูหนาว What do you do in winter? What do you do in winter? เอาละ teacher ถามหนูบ้างละ เด็กๆทำอะไรคะในฤดูหนาว บางคนก็บอกว่าทำอะไรดี Drink. I drink hot water. ว้าว ดื่มน้ำร้อนเลยหรือ หรือบางคนบอกว่า I drink hot chocolate. ดื่มอะไรคะ hot chocolate ช็อกโกแลตร้อน โอ้โห พูดแล้ว อยากดื่มขึ้นมาเลยแหละ ไปดูนะคะว่าทำอะไร I like to have snowballs and ice skating. I like to have snowballs and ice skating. บางคนก็ไปปั้น snowball เห็นไหมลูก ก็คือลูกบอลหิมะขว้างกัน แล้วก็เล่น ice skate นะคะ ประเทศไทยเล่นไม่ได้ เล่นได้เหมือนกัน เล่นเอ่อสเก็ตบอร์ด ไม่ใช่เล่นบนหิมะนะคะ เอาละเด็กๆ เราได้เรียนรู้ทั้งสี่ฤดูแล้วในต่างประเทศ คราวนี้เราจะเข้ามาสู่ฤดูในประเทศไทยบ้าง ประเทศไทยของเรา How many seasons are there in Thailand? เด็กๆลองตอบ teacher สิคะ ลองตอบในใจก็ได้นะคะ ว่าในประเทศไทยมีกี่ฤดู เอาล่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much เด็กๆตอบไปแล้ว There are three seasons in Thailand. มีสามฤดูในประเทศไทย เรามาดูกันค่ะว่า ฤดูในประเทศไทยมีฤดูอะไรกันบ้าง Vocabulary about three seasons. ฤดูแรก ฤดูร้อน หรือภาษาอังกฤษเราบอกว่า hot season. Hot season ก็คือฤดูร้อน อันแน่ ใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาพนี้ก็ได้ ฤดูร้อนนะคะ ไปเที่ยวชายทะเลนะคะ ใส่กางเกงว่ายน้ำนะคะ จะไปเล่นทราย คงไม่มีใครโปโลลงไปเล่นทะเลนะคะ Cool season cool season ก็คือฤดูหนาว ฤดูหนาวเด็กๆชอบใช่ไหมล่ะ ครูยังชอบเลย ฤดูนี้นะคะ มีผ้าพันคอสวยๆ เอ๊ะ ผ้าพันคอภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ อ่า thank you scarf very good scarf ถุงมือล่ะคะ gloves oh thank you ใส่รองเท้าด้วย รองเท้าภาษาอังกฤษว่าอะไร เด็กๆตอบให้ teacher เลย ขอบคุณมากเลยนะคะ ไปดูฤดูต่อไปในประเทศไทย เอากางร่มแบบนี้ฤดูอะไรเอ่ย เด็กๆลองทายดูสิคะ Rainy season rainy season ฤดูฝนนั่นเองแหมร่มอย่างนี้สวยมากเลยนะคะ บางคนก็ใส่รองเท้าบูทด้วยเพราะว่ากันน้ำนะคะ umbrella มีร่มอยู่ในมือด้วย เอาละ เราไปดูต่อไป เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของอากาศค่ะนักเรียน vocabulary about weather cold cold หนาว อันนี้หนาวเลยนะคะ อากาศหนาวเลย ต้องใส่ทุกอย่าง ถุงมือ ใส่เสื้อให้เกิดความอบอุ่นกับร่างกาย บางคนก็สวมหมวกด้วย ต่อไป cool cool อันนี้เย็นนะคะ เย็นก็ต้องใส่หมวกใส่ถุงมือเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ hot repeat after teacher hot อ่าอากาศร้อน hot ร้อนใช่ไหมคะ ร้อนเราก็ต้องทำอย่างไรนะคะ เด็กๆก็เมื่อกี้ผ่านมาแล้ว ต่อไป sunny sunny เด็กๆลองสะกดสิลูก S U N N Y sunny โอ้ขอบคุณค่ะ ช่วยสะกดกันใหญ่เลย พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ sunny แดดจ้ามาก ต่อไปค่ะ cloudy cloudy เมฆมากนะคะ ในประเทศไทยในช่วงอย่างนี้ ในโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นค่อนข้างจะเห็นก้อนเมฆยากมาก เพราะว่ามันมีฝุ่นละอองเยอะ เราจึงไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่ค่อยเห็นก้อนเมฆที่สวยงามนะคะดูต่อไปค่ะ Rainy rainy ฝนตกนะคะ rainy ฝนตก ไม่มีใครชอบแน่เลย มีเด็กๆชอบเล่นน้ำฝนไหม ถ้าเล่นเล่นไม่ได้นะคะ ยิ่งโดยเฉพาะในกรุงเทพเล่นไม่ได้เลย ฝนตกนี่อันตรายมาก เพราะว่าเชื้อโรคในท้องฟ้านี่น่ากลัวมาก ดูคำต่อไปค่ะ storm storm พายุในประเทศไทยไม่ค่อยเกิดค่ะนักเรียนส่วนใหญ่จะเกิดในต่างประเทศนะคะ เพราะว่าพายุแบบนี้เป็นพายุที่น่ากลัวมาก Windy windy อันนี้ลมแรงนะคะ ถ้าวันไหนลมแรงนี่ ตอนนี้ห้องเรียนของเรานี่โชคดีมากเลย เพราะว่าเราเรียนห้องแอร์นะคะ เราก็เลยไม่ค่อยได้เปิดประตูนะคะ ดังนั้นลมแรงแค่ไหน เราก็ไม่สะทกสะท้านค่ะ Snow snow อ่า เด็กๆหลายคนอยากเล่นใช่ไหม มีบางคนก็ไปเล่นบ้าน snow มาที่ไหนนะ อ๋อ ที่ Dream World นะคะ แต่ตอนนี้เขางดเล่นค่ะ เขาห้ามเด็กๆไปรวมกันนะคะ เพราะว่าโควิดระบาดรุนแรงมาก นักเรียนก็ดูในสารคดีก็ได้นะคะ หรือจินตนาการก็ได้ ถ้าใครอยากจะเล่นหิมะนะคะ เอาละเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ในเรื่องของฤดูของต่างประเทศและในประเทศไทยนะคะ คราวนี้ teacher ก็จะมีคำถาม ซึ่งจะมาถามกับเด็กๆว่า ฤดูและอากาศ เด็กๆตอบคำถาม teacher ได้ไหม เรามาดูกันว่าคำถามข้อที่หนึ่งนั้นคืออะไร Question about season and weather. What is your favorite season? What is your favorite season? นักเรียนชอบฤดูอะไร ฤดูที่โปรดปรานของนักเรียน นักเรียนก็ตอบมาเลยนะคะ ตอบมาเลย บางคนก็ชอบ เอ่อ อะไรคะ summer ฤดูร้อน บางคนก็ spring บางคนก็ autumn บางคนก็ rainy season บางคนก็ winter แล้วแต่นะคะ นักเรียนก็ตอบได้เลยตามความชอบของนักเรียน ดูคำถามข้อที่สองค่ะ When is the best time to go to the sea? When is the best time to go to the sea?
เวลาไหนที่เป็นเวลาที่ดีที่สุด ในการที่นักเรียนจะไปทะเล นักเรียนจะไปทะเลเมื่อไหร่คะ เมื่อนักเรียนก็คิดเอา นักเรียนอยากจะไปตอนไหนนะคะ ในช่วงไหนที่นักเรียนอยากจะไปเที่ยวทะเลนะ นักเรียนก็สามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็หยุดคิดได้ เราคิดได้ค่ะ แต่หยุดความต้องการที่จะเดินทางไปทะเลทันทีเลย เพราะว่าตอนนี้โควิดระบาดมากค่ะ Where is the coldest place you have ever been to? Where is the coldest place you have ever been to? เอ๊ะสถานที่ที่หนาวที่สุดที่นักเรียนเคยไปมาที่ไหนคะนักเรียนคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดได้หรือยังเคยเคยไปที่ไหนมาเด็กๆตอบมาได้เลย บางคนก็ไปดอยอินทนนท์บางคนก็ไปที่ไหนคะ ไปที่ไหนอ่าอย่างบางคนก็ไปสิงคโปร์บางคนไป Korea บางคนไปญี่ปุ่นนะคะ บางคนก็ไปแถบทวีปยุโรปนะคะ แล้วแต่นักเรียนเคยไปที่ไหนมา นักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะ คำถามข้อต่อไปค่ะ How is the weather today? เอาล่ะ ถามเด็กๆบ้าง วันนี้อากาศเป็นอย่างไรในขณะที่หนูนั่งเรียนอยู่ แต่หนูอย่าบอกนะคะว่ามันหนาวเพราะหนูเปิดแอร์หนูต้องตอบตามความเป็นจริง ตามสภาพความเป็นจริงของอากาศ How is the weather today? Good job ให้คนตอบและ Thank you ขอบคุณนะคะคำถามข้อที่ห้าค่ะ Do you like rainy season? Do you like rainy season? นักเรียนชอบฤดูฝนไหมคะอ่าตอบมาได้เลยค่ะ อ้าว มีบางคนตอบ Yes I do ชอบเลย เพราะจะได้เล่นน้ำฝน บางคนตอบ No I don't like rainy season บางคนก็ตอบไม่ชอบฤดูฝน เพราะว่ามันเปียกนะคะ เอาละต่อไปคำถามที่คุณครูถามนักเรียนมา นักเรียนก็คงจะชอบและก็ได้รับความสนุกสนานพอสมควรนะคะ เอาละต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันอีก เอาละ ต่อไปเรามาดูเป็นเรื่องของ conversation conversation ก็คือบทสนทนา วันนี้teacher นงนุชนำบทสนทนาเอามาให้นักเรียนได้ใช้แล้วลอง repeat after teacher นะคะ ก็ลองอ่านตาม teacher ดูนะคะ เผื่อนักเรียนจะไปใช้ถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะ หรือถามเพื่อนๆก็ได้ ลองไปดูกันค่ะว่า บทสนทนานั้นเป็นอย่างไร ระหว่างใครกับใคร เอาละ Dad ระหว่างคุณพ่อ Hello Kita อ้าว สวัสดีจ้ะกีตาร์คุณพ่อถามเลย Hi Dad สวัสดีค่ะคุณพ่ออ๋อผู้ชายพูดข้ามไม่ได้ Hi Dad สวัสดีครับคุณพ่อ Where are you คุณพ่ออยู่ที่ไหนครับนะถามไปแล้ว คุณพ่อตอบว่าไง I'm in Tokyo now ตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่ไหนเอ่ยเด็กๆโตเกียว อยู่โตเกียวนะคะ โตเกียวอยู่ในประเทศอะไรคะอ๋อขอบคุณค่ะ ประเทศญี่ปุ่น เอาละดูต่อนะคะ I arrived two hours ago พ่อก็บอกว่าฉันเนี่ยมาถึงคุณพ่อเนี่ยมาถึงประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย Gita What's the weather like today? What's the weather like today? คุณพ่อวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างครับ Daddy ตอบว่าไงมาดู คุณพ่อ It's snowing here. It's snowing here. ตอนนี้เหรอ หิมะกำลังตกเลยลูก Everything is white. ทุกอย่างในนี้ทุกๆสิ่งอย่างเป็นสีขาวลูก It's so beautiful. มันสวยมาก But it's very cold and windy. แล้วก็หนาวมาก แล้วก็ลมแรงด้วย What about Bangkok? What about Bangkok? แล้วกรุงเทพล่ะเป็นอย่างไรบ้าง What's the weather like today? แล้ววันนี้ล่ะ อากาศเป็นอย่างไร It's raining here. ฝนกำลังตกครับคุณพ่อ Okay, bye. เราเจอกันนะลูก Have a good trip. เดินทางให้สนุกนะครับ คุณพ่อเที่ยวให้สนุกนะครับ Thanks.
เด็กๆคะเราเรียนในเรื่องของ Seasons and weather เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ได้ฟังประโยค conversation Teacher นงนุชก็หวังว่าเด็กๆควรได้นำไปใช้นะคะ แล้วก็ฝึกพูดนักเรียนจะได้เก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น เอาละก่อนที่เราจะจากกันไป teacher ก็จะมีการบ้านให้เด็กๆ ซึ่งการบ้านเนี่ย teacher นงนุชรู้เลยว่าเด็กๆต้องชอบแน่นอน เพราะเพราะว่าอะไร เดี๋ยวไปดูคำสั่งของการบ้านว่าเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆดูนะลูกว่า วันนี้ teacher นงนุชให้การบ้านอะไร นั่นก็คือการบ้านเกี่ยวกับเรื่อง weather ก็คือเรื่องของอากาศค่ะ Draw the picture of the season that you like and write the sentences นั่นก็คือให้เด็กๆทำอะไร วาดภาพเกี่ยวกับฤดู แล้วก็เขียนประโยคมาด้วยค่ะ teacher มีบรรทัดให้สามบรรทัด เวลาเด็กๆปริ้นออกมา แล้วก็วาดให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืม paint ด้วยนะคะ ระบายสีด้วย เอาละสำหรับการเรียนในเรื่องของฤดูและสภาพอากาศในวันนี้ teacher ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วเราก็จะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป Goodbye. See you next time. Bye bye.